สวัสดีค่ะ รีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จของ iPhone สิบเอ็ด นะคะ
หน่อย ตกน้ำ
อ้าวสวัสดีโจ
จอดับไปข้างหนึ่ง
อันนี้เป็นตัวชาร์จอันเก่า
ตอนแรกเปิดยังปกติอยู่
รุ่นอะไรเนี่ย
ของ iPhone สิบเอ็ด
นี่นี่
นะคะ
ว่า
นั่นแหละ
นี่นะคะ
มันเคยตกไปรอบนึงแล้วก็ไม่เป็นไรแต่รอบนี้
แบบนะ มาคนเดียวเหรอ
นี่นะคะ
อ้าวนัดเข้ามาก่อน
เป็นตัวชาร์จตัวเก่าของ iPhone สิบเอ็ด
ทีนี้ตกเลยเหรอ
แบบนี้นะคะ
อืม
ซึ่งมันชาร์จเข้าช้ามากนะคะ
โอเค
แล้วก็ตัวชาร์จหลว้ม
อันนี โดนน้ำวันไหน
ติดติดดับดับๆนะ
เมื่อวาน
เมื่อวานน้ำอะไรเหรอน้ำน้ำจืดหรือน้ำเค็ม
คะ เวลาที่เราเสียบตัวชาร์จเข้าไปนะคะ
จืด
มันจะหลวม มันจะไม่เข้านะคะเราต้องขยับขยับหรือว่า
เปิดติดครั้งล่าสุดวันไหน
เมื่อวานมันก็เปิดติดอะตอนแรกปกติเลย
บิดบิดนะคะมันถึงจะเข้า
เปิดติดปกติ
แล้วก็
ตอนนี้ได้ทำการ
เลย
แล้วก็ปิดไปสักพักหนึ่ง
เปลี่ยนตัวชาร์จตัวใหม่ไปแล้วนะคะ
อ๋อ
พอมาเปิดอีกรอบหนึ่งก็นั่นแหละ
โอเค
หายไปครึ่ง
อ๋อภาพหายไปเลย
ภาพมันดำไปครึ่งหนึ่ง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่นะ
นะแต่ปกติ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงตึงอยู่
แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองเสียบตัวชาร์จดูนะคะ
โอ้แข็งไม่อย่างเดียว
อืมแป๊บหนึ่งเครื่องเกินหนึ่งปียัง
มัน ไม่แน่ใจว่ะ
อ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองชาร์จแป๊บ
อ่ะ ตอนนี้เสียบตัวชาร์จไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ชาร์จไฟเข้า
ตอนนี้เล่นอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ตอนนี้เล่นเสวนา
เนี่ย เวลาขยับไม่หลุดนะคะ
หนึ่งอ่ะ
อันหนึ่งอะอยู่คน
มันจะแน่นไปเลยนะคะ ตัวชาร์จตัวใหม่ ไม่ต้องบิด ไม่ต้องขยับตัวชาร์จเลยนะคะ
อ๋อนี่โจ
อืม
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ตอนแรกมันเป็นแค่เส้นเดียว
อืม
พอเล่นไปเรื่อยเริ่มขยายเริ่มสักพัก
นี่นะคะ ดูตรงหน้าจอนะคะ ตรงนี้คือชาร์จไฟเข้านะคะ
บางทีมันก็ติดอีกข้างหนึ่ง เวลา
คือสายฟ้านะคะ
ตอนนี้ติดแล้วเอ่อ
เอ่อแบตเตอรี่ตัวแรกนะคะ
ไอ้ตรงเนี้ยที่หายไปอ่ะ
มันไม่มีเลยนะคะ
มันหายไปได้กี่วันละ
เมื่อวานเมื่อ
แบต
เมื่อวาน
วานเมื่อวาน
มันหมดไปเลยมันมันชาร์จไม่เข้า
แล้วมันมีติดกลับมาบ้างไหม
มันมีติดกับ
นะคะ
ติดติดกลับ
ตอนแรกมันติดฝั่งนี้ฝั่งนี้ดำ
ติดฝั่งนี้อ๋อสลับ
แล้วพอลองเล่น
ตอน
กัน
ไปเรื่อยแม่งมาสลับกันเฉยเลย
นี้ทางร้านชาร์จให้
บางทีก็
ได้แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ดับบ้าง ติดบ้าง
โอเค
นะคะ
ตอนนี้เลยดูไม่ออกนี่ไงแบตพอดีหมดกี่เปอร์เซ็นต์
ใครที่มีปัญหาตัวชาร์จ ชาร์จไฟไม่เข้านะคะ
พักอะไรได้ปกติ
ตัวชาร์จหลวมหรือว่าชาร์จเข้าน้อยนะคะชาร์จเข้าช้า
ปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวมันช็อต
พวกซัมซุงนะคะ
โดนน้ำนี่คือน้ำหกใส่หรือว่าตกน้ำไปเลยอ่ะ
หรือว่ารุ่นอื่นๆทางร้านก็รับเปลี่ยนนะคะ
จุ่มไปในอ่างแล้วเอาขึ้นมาเลย
อ๋อ
ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ